สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะ ตอนนี้นะคะหนูก็ฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เล่นอยู่ที่ คลังแมคโครตำบลทับลานจังหวัดระยองนะคะอำเภอเมืองระยองค่ะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังพากันเอาลังลงค่ะ หนูก็หัวแต่ฮอดเนาะ เอ้ยบ่ได้หัวแต่ฮอดดอกฮอดประมาณ เกือบยี่สิบนาทีแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นเต้นหนู เต้นหนู กับเต้นพี่เผิงกับพี่ขิมนะคะ ตอนนี้พี่เผิงกับพี่ขิมเพิ่นกำลังเดินทางมา ตอนนี้ก็ฮ้อนมาก ฮ้อนอีหลี อยากจะบอกว่าหนูไม่ได้เต้นแล้วนะคะ แต่ขอขอบคุณครูปอหลายๆ หาลังเจ้าของบ่พอวะ ไปเคลียร์ชุดก่อนค่ะ เคลียร์ชุดเอาคืนเพิ่น เร็วคำถูกเบิ่งได้ชัด เลขใดนี่ สามแปด สามเก้า อันนี้ลังหนูสามเก้า ว้าย แล้วเกิบด้วยหนูเห็นไงวะ เอาใส่ขึ้นทางหลังเลยติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราครูปอมาเคลียร์ชุดให้นะคะ แล้วเราก็มา แล้วเยายพึ่งอยู่ไหนเนี่ย เราพาย่างเลาะดีกว่า โอ้ย เห็นว่ามีแดนมาใหม่นะคะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าว่าใคร สวัสดีค่ะ ชุดใหม่เหรอ
ใช่แล้ว
เพลงอหย่างครับ
พี่หมี
อืม วันนี้บรรยากาศ เอ้ยว่ามันบรรยากาศสิ สถานที่กว้างขวางค่ะ กว้างมาก กว้างอีหลี กว้างแบบกว้างที่สุดในโลก อันนี้เป็นงานของ Honda นะคะ ป๊าด สวัสดีค่ะ กว้างมาก อู้น เอ้าบ่เห็นว่ะ คันย่างออกไปไกลกว่านี้หนูคงอีใหม่ เพราะว่าแดดร้อนแต่มีลม สวัสดีค่ะ
มาถึงกี่โมง
หนูหัวได้มาฮอดหว่างยี่สิบนาทีที่แล้ว กินข้าวยังจ๊ะ
กินแล้ว
สู้ๆนะคะ แม่นครับ มาแต่บ้านเฮา <laughs> เข้าเจ้าเป็นคนชัยภูมิเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคนบ้านอำเภออำเภอใดเนี่ยอำเภอเมือง หรืออำเภอ บ้านขาวเนี่ยหนูบ่บ่แน่ใจค่ะ แต่อยู่นี่นี่ทีมงาน สวัสดีค่ะ แม่สิริพร <laughs> ไหนทักทายกล้องหน่อยสิ
นี่ค่ะ
อาบน้ำยัง
ยังเลย
อาบหน่อย
เพิ่งตื่น
เขาจะตื่นบ่
อืม นอนค่ะนอนแน่
สวัสดีค่ะ พี่แฮร์รี่ค่ะ พี่แดนใหม่นะคะ เป็นสาวสอง ตอนนี้สี่นาที วันนี้หนูถ่ายคลิปแบบ มันมาก แล้วยายพึ่งตอนไหนจะถึงเนี่ย หนูรอกินทุเรียนด้วยนะเนี่ย รอกินด้วยภูหนึ่งเลยนะเนี่ย พี่หมีกำลังยกของเขาเต้นหนูนะคะ คูเปอร์ เดี๋ยวหนูดูแก๊ปก่อน หนูสั่งข้าวมากินเพราะว่าหนูหิวข้าวแห้งค่ะ หอดง่ายบ่เนาะ สวัสดีค่ะ ตอนแรกหนูถ่ายคลิปไปแล้วสองนาที วันนี้แม่มเต็มค่ะ ก็เลยต้องอัดใหม่ แต่ในหลังหนูมันมีฮอดเกิบอีกเด้ป่ะนะคือเอาคืนเบิดเลยเตะ แม่หนูยังเท่อะ
สวัสดีอีกรอบแลงจ้ะ
โคตรเท่
รองเท้าเก้าเก้าเนาะ บ้าไปเพ้นน่ะก็อีว่าบ่รู้จักมารยาท
เอาก็ให้เบิ่งเกิบไงเกิบไหมอ่ะ
เก้าบาท
นี่โยโยตอนแรกหนูย่างไปข้างหน้าเขาเจ้าเพิ่นบอกมาแต่ไสบอกมาแต่บ้านเอาบ้านเฮาตะหนาพะนะเขาเจ้าเพิ่นคนชัยภูมิเห็นอยู่สองคนบ่กล้าเข้าไปเพิ่น
แม่บอกแล้วแม่อีพาไป
บ่บ่แล้วยายผึ่งจะใส่ปะ
ก็มีคนใช้กุ้ง
เพนหาพ่อได้ไหมเนี่ยนี่ไม่ยอมไม่ได้พ่อประเวศนะคะพ่อประเวศมานี่เอ้ยไปหาพ่อ
เอาไปตากชุดค่ะ
พ่อพ่อไปทำอะไรไว้
สวัสดีจ้าลูกสาว
พ่อไปทำอะไรไว้
อะไร
พ่อไปทำอะไรไว้
พ่อสิเป็นจังอะอย่ามา อย่ามาใส่ไฟ
พ่อไปทำอะไรไว้
อย่ามาหาใส่ไฟพ่อไม่ได้จังเด็กน้อยซุ่มนี่
แม่ไปใส่ปะแม่ไปใส่แล้วเออเราไปแล้ว
พ่อไม่ได้หยังพ่อทำงาน
จีรี
พูดไปถามสัมภาษณ์แม่กลัวไม่ได้ได้อย่างกินยา
อ่าฮะโอเคทุกการนี้แม่แม่เป็นผู้สั่งนะคะวันนี้มีอะไรกินคะสวัสดีค่ะ
แกงเผ็ดหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะ
คุณแม่ครัวคนสวยของเรานั่นเองป๊าบน้องไม่ดวงเอาซื้ออวง
เออน้องไม้บ้าน
หลายแห้งพ่อสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีจ้ะพ่อ
สวัสดีจ้า
<laughs>
ที่หลังจะไปหาถิ่มถุงอีกเด้อกลางทางน่ะ
ถุงใส่
ถุงเงินจะหาไงกลางทางน่ะ
อ๋อ
บ่เอากระบอกเดี๋ยวสิเอามาใส่ให้เขา
ตอนนั้นไอ้หึงไอ้หึงเฮ็ดถุงหางแล้วเฮ็ดถุงหางเฮียกลางทางนะคะมันก็เลยเป็นความพีคแปดนาทีแล้วค่ะตอนนี้เขานี้มาฮอดแต่ไหนวะมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนี่เขาจะเขาเปิดเพลงนี่พ่อตอนนี้กำลังมาส่งค่ะพ่อ
เดี๋ยวมา
เพิ่นกำลังมาค่ะตอนนี้
ไปกับอะไรกันเลยไปกับคุณแม่กันเลยให้คุณแม่ไปเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ
เขามาส่งข้างในไหมหรือว่ายังไง
หนาที่ข้างในเหรอคะพ่อเดี๋ยวหนูจังทักบอก
อ๋อมาส่งหลังห้าน
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้หนูก็สามารถตามหานางยักษ์ได้แล้ว
ตะกี้นี่มาซื้อกระดาษได้ไหมอยู่แมคโครนี่นะตะกี้นะ ตะกี้มาซื้ออุปกรณ์ของสำนักงานแต่ละเทียน่ะ มาซื้อจนเขาเจ้าว่าอัน เขาเขาแซวคนขายนะว่า อัน ไม่ทราบว่า ซื้อไปทำอะไรเยอะแยะนะเพราะว่ามาซื้อที่เตือสองรถเข็นเลย ซื้อพวกกระดาษพวกนั้นนะ
ค่ะ แล้วหนูก็ขออนุญาตปิดละ เอ้ย ปิด ปิดคลิปไว้ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
กล้องผมเสียก่อนน้องแก้มนี้ป่ะนะ